สวัสดีค่ะ
ทิมไหมมาทิมทิมมา
นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านองค์ปู่นะคะ ยามเที่ยงเนาะนะคะ นะคะ
เก็บฝาเอาตู้ไปไว้เลยได้บัดนี้
ฮะ
เฮ็ดบ่ยาบ่เศร้าแล้วล่ะมื้อนี้
อ่ะมีใครนะคะ เราไปสัมภาษณ์ดีกว่า พอดีนะคะ มี เอฟ ซี มา เนี่ย <laughs> อ๋อ เอฟ ซี มาจากไหนเอ่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอากลับ
มาเที่ยวครับมาเที่ยว
มาเที่ยวเหรอคะ
เดี๋ยวพอแล้วเอาแค่ยายจะลอง
มาดูมาดูยูทูบเบอร์ขับรถผ่านผมก็เห็น
<laughs> โอ๊ย บ่เคยเห็นว่าสั้น ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะครับขออนุญาตถ่ายนะครับครับผม
ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ เอาอันนี้อันเอาคอกมาเพื่อน
จ้า
เจ้าที่มา
เนี่ย
ของข่อย
เจ้าที่มาถ่ายรูป
อ๋อ เพื่อนมาไหว้ปู่องค์ปู่
ชาวบ้าน
จ้า
บอกว่า
ผ่านมาที่พอดี
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ให้ถ่ายเพิ่นผมขอถ่ายแน่เขาว่า
<laughs>
โอ
ถ่าย
้ยเจ้า
อ่
มี
หน้าที่
า
มีเธอมาถ่ายเฮามาถ่ายเลย
จะให้ค่อย จับมาตีเข่าตีเข่าเด้
เพิ่นว่า ยูทูบเบอร์บ่ยูทูบเบอร์เอาถ่ายได้ยูทูบเบอร์
เออยูทูบเบอร์บอก ขอถ่ายแน่ว่าบัตรเขาชุมเพิ่นเพิ่นบ่ให้ถ่าย
อ่า อ่า
ถ่ายเพิ่นเอ็ดอันนี้
อ่า
เออตกลงแล้วมีรูปเพิ่นรูปเฮารูปเพิ่น
เออ เออ
อ่า บ่เป็นหยัง
เราก็มีเจ้าที่เจ้า
งึดล่ะ
เออ
ที่ของกองทัพไทยนะครับกองทัพไทย
อ๋อ
ก็ได้มาถ่ายรูป
ก็นิสัยดีหั่นล่ะเล่าเว้าหยอกซื่อๆเออเราเว้าหยอกซื่อๆเราบ่เป็นหยังหรอกเราเห็นคนสวยเราก็เลยอด
เออ ลองซื้อๆว่า
เอาว่าว่าหนูขอจะ
บ่ได้
ไปเดี๋ยววันนี้พาไปพาไปเที่ยว
คลิปเนี่ย
เที่ยวไหนคะ
ไปด้วยกัน
ไปไหน
พาไปกินข้าวอร่อย
อยู่ที่ไหนตอนไหน
อ่า
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปนะไปไปไปแล้วผม
ผู้ของเยอะแยะ
ลุงก็ไป
โอ้
ของเยอะแยะ
ไปทำธุระอาจจะลองไปด้วย
โอ้
บ่ไปนำดอกไปฮ้อน
โอ้ยน้ำดอก
เคลียร์ประเด็นดราม่าก่อนดิ
ไปโลด ดราม่าเรื่องหยัง
เป็นยังไงช่วงนี้เป็นยังไง
ดราม่าเรื่องอะไรค่อยไม่ได้หูจัก
มีเอฟซี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ช่องผมเนี่ยมึงอย่ามึงมึงฟังแล้วมึงไอ้สายป่วน
ว่า เออมึงฟังเดี๋ยวกูจะบอกให้ฟัง
มึงฟัง มึงฟังนะมึงอย่าเข้ามาป่วนนะยายจำลองเนี่ยมึงมึงเข้าใจคำว่าสหายป่ะ
เออ
พวกมึงเข้าใจคำว่าสหายไหม
ค่ะ
สหายลุงพลคืออะไรสหายคืออะไร
เอาอีกแล้วสาม แปดหมื่นอีกแล้วกู
ไอ้ มันเข้ามามันเข้ามาคอมเมนต์ว่าทำไมยายรองครับเหมือนเข้ามาปั่นอ่ะเหมือนเข้ามาปั่นว่าทำไมยายรองไม่ออกไม่เข้าไปหาลุงยายรองเขาโตแล้วเขาจะไปไหนก็ได้ส้นตีนไม่ต้องมาเสือก
อ่า อ่า
เขาไปไหนก็ได้เขาโตแล้วแม่เพียงเขาไปนู่นไปนี่มึงหาว่าเขาจะทิ้งจากจากลุงพวกมึงนี่สมองส้นตีนขอด่าแทนยายนะ นะที่มายายรองยายรองโตยัง
เขาจะพูดยังไงก็ช่างทอดเราก็คือเก่าแค่นั้นคือจบ
คือเรารู้กันเท่านี้พอ
อื ม
นะแต่มันมี เอฟ ซี สายปั่นพยายามยุแยงให้ยายรองกับลุงอ่ะเหมือนห่างกันแต่ว่าเข้ามาคอมเมนต์ผมผมเห็นหลายคอมเมนต์แล้ววันนี้ผมเจอยายรองพอดีเลยก็เลยว่าจะคุยกับยายรองว่า
อืม อ่า
ฝากถึงยายฝากถึงไอ้พวกสายปั่นหน่อยดิ
อ๋อ อ่าฝากถึงคนสายปั่นใช่ไหม
เออ
คุณอย่าสายปั่นหลายคุณไปปั่นลูกปั่นผัวไป
อืม
อืม
ดูแลผัวให้ดีๆ
อืม
ไม่ต้องมา
อ่า
ยายจัด
ดูแลลุงกับอันลุงกับยายดอกเพราะว่าลุงกับยายบ่เคยเปลี่ยนแปลงถ้าค่อยเปลี่ยนแปลงค่อยเปลี่ยนตั้งนาน
อ่า ใช่ เออ
มึงไปสะกดคำว่าสหายให้ดีนะ
เออ
สหายที่นี่มันเป็นคอมมิวนิสต์เก่ามึงเข้าใจคำว่าสหายไหม ฮะ
อันนี้ก็คือหัวหน้าสหาย
อา
คำว่าสหายเนี่ยมึงไปแปลความหมายคำว่าสหายให้ดีๆ
คอยบ่มาก็สิเป็นหยังคอยฮ้อน
เออ
อา
คอยไปไล่ชดอยู่ไสก็ได้อยู่ประเทศไทยนี่
เออ
อา
ตำรวจบ่จับ
แมน
อา
คือว่าคอยบ่ได้ไปด่าเขา
แมน
เออ
ยายจะไปไหนก็ได้
ค่อยจะมาก็มาเออ
ใช่
แต่ค่อยยังคือเก่าอยู่ เออ
อ่าแล้วไม่ต้องมา
ค่อยสิบอกเลยคันคันเจ้าว่าจังสั้นเจ้ากับป้าผัวเจ้าเจ้าก็ต้องป้าผัวเจ้านอนอยู่กับผัวเบิดมือบ่ต้องเฮ็ดหยัง
เออ เออ
เออ
อืม
ฟังไว้ฟังไว้
อืม
และไม่ต้องเสือกมาคอมเมนต์ช่องผมนะไอ้พวกสายปั้นนะ คือผมกับเยลองอะมอง
เออดี
มองหน้าก็รู้จะอาอะไรมองตาก็รู้ใจตบไหล่ก็รู้เลย
<chuckles>
อืม
อา ๆ <laughs>
ดูเอาไว้ ไอ้สายปั้น มึงนี่ปั้นจริงๆนะเข้ามาคอมเมนต์ว่าทำไมยายลองยายลองทิ้งลุงยายลองไม่เห็นค่าลุงไอ้ส้นตีนคำว่า
อืม
อืม
สหายมึงไปสะกดให้ดีๆยายลองโตแล้วแล้วหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านกกอกแกจะไปไหนก็ได้
อา
นะแกจะไปไหนของแกก็ได้ แกโตแล้ว
แต่ว่ายูทูบเบอร์นี่นะจะไปถ่ายบ้านกกอกไม่ได้นะคุณนที เขาจะฟ้องเอานะ
ใช่ใช่
ใช
ใช่แต่ว่าแต่
่
เออ แต่ว่ายายนี่ไปถ่ายได้ทุก
ว่ายายไปได้ ได้
ครัวเรือนถ้าเขาอนุญาต
ใช่
แต่ว่าเขาไม่อนุญาตคอยก็เข้าไปบ่ได้
ใช่
<chuckles>
อืม
ฟังให้ดี
แม่น
แต่ภายทำให้ตำนานนะคอยมีสิทธิ์ไปถ่ายได้เบิด
คือ อืม ใช่
เพราะว่าที่ดินนี่ก็ที่ดินเหมือนกันเบิด
ได้ยินมาหูอ่ะ
<chuckles>
อืม
หูได้ยินอยู่บอก มันปั้นเนี่ยคืออย่างนี้
ของใครที่บ้านนี้นี่นี่
มันมีคนน่ะมาคอมเมนต์ในช่องผมเยอะ แล้วก็เวลาผมไลฟ์สดอ่ะมันมีคอมเมนต์เข้ามาปั้นไง
อืม
ค่ะ
ปั้นปั้นปั้นยายอะไรเงี้ย ผมก็อยากจะบอก เอฟ ซี ไว้นะ นี่เจอยายรองพอดีเลย
ผู้คอยยังบ่ฮู้จักเลยว่าเขาไปปั้นเจ้า
<chuckles>
ปั้นแต่ผมผมไม่อ่านไง
อาใช่
แล้วเราอ่านปุ๊บมันก็ไปตามเกมของไง
จัดไปคุณยายคนสวยบ่จัดดอกคอย
ใช่
คือ
ก็คือคอย
บ้านบ้านลุงพลเนี่ยยายจะมาตอนไหนก็ได้
เออคอยจะมา
จะมานอนจะมากินจะมาขี้จะมาเยี่ยวที่นี่ก็ได้
เออคอยบ่มาก็ได้
อา
เออ
เพราะคอยฮู้จักว่าเขาก็ต้องเป็นส่วนตัวเขาก็อยากนอนนำลูกนำเมียเขาเนาะ
แน่น
อืม
คือคอยนี่คอยก็ยังอยากนอนนำอีตาปาชีคอยคอยบ่นอนก็เรื่องของคอย
อาฝากฝากถึง
เออ
เอฟ ซี ช่องค่อยแน่ว่ามันปั่นเหลือเกินอ่ะฝากพูดให้มันเข้าใจหน่อยว่า
ปะ เอ อ
อ่ะพูดให้มันเข้าใจหน่อยดิ
พูดให้เข้าใจบ่
เออ
อยากปั่นก็ปั่นโลดอืม
อืมปั่นให้แข่งนะเอามาแทงด้วย
<laughs> โอ๊ย พี่นาที <chuckles>
ไม่เหลือง
ลง
คลิปไม่เคยเหลืองแต่ไลฟ์สดอะเหลือง
โอ๊ย
โอ้ยของค่อยนี่เต็มตีนเลย
เออ
เออไม่ไม่ถ้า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 คลิปไม่ค่อยเหลืองถ้าไลฟ์สดอะเห
ว้า มา
<chuckles>
ลือง
อู้ยอีตานี่มาฆ่าค่อยได้
เออ
นะคะโอเคนะคะ
นี่นะ
นะเอฟ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก
ซีก็
ๆค่ะ
ฝากให้เอฟซีเข้าใจนะอืม
อย่าไปคิดอีหยังมากมายเจ้าก็บ่ต้องไปเบิ่งแม้คนปั้นน่ะ
อา <chuckles>
มันผมไม่อ่านอยู่แล้ว
เออ เอาหูเอานาเอาตาไปไร
หอ
ค่ะ
หอมแก้มหน่อยแก้มลูกชายหน่อย
หอมเพยัง
หอมไหมครับ
โอ้โอ้โอ้
แม่
ห้าหมื่น sub แน่วันเนี้ยอาจจะคนดูเป็นแสนแน่คลิปเนี้ย
<chuckles> ขอบคุณนะคะ